อ่าได้มาอีกตัวนึงแล้วเพื่อนๆดูนะคะใหม่ๆสดๆเลยปลากด ปลากด ปลากดนะคะปลากดจากเหยื่อ เหยื่อตับไก่นะปลากดนะคะปลากดดูนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมมาดูสิ
เอาเหนียว
ปลากดทั้งนั้นเลย นี่ตก ตกเบ็ดทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆลองดูนะคะ น้ำได้แต่ปลากดทั้งนั้นเลย นะคะชีวิตชนบทลูกทุ่งเราก็ยังหากินได้อยู่นะคะเพื่อนๆ พอได้อยู่นะคะ ปลากดตัวเล็กตัวใหญ่นะคะเพราะฉะนั้น คนหาปลาต้องรู้ว่าวันนี้เราจะเอาปลาอะไรนะคะ เหยื่อสำคัญเลยเหยื่อวันนี้ก็คือตับไก่ ตับไก่นะคะ อ้าวลุ้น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  ลุ้นต่อไป ต้องตีน้ำให้แตกกระจายนะคะปลาจะชอบ อ่าเดี๋ยวดูกันดูกันอีก ดูกันอีกนะคะดูว่าทำยังไงบ้าง วันนี้ผ่านมามาเจอเขาตก เบ็ด พี่กตรีก็เลยแวะชมทันที แวะชมทันทีนะคะ ดูบรรยากาศคลองนะคะคลองบ้านเรา ยามเย็นนะเพื่อนๆนะคะเราก็พากันมาชมการตกเบ็ด ตกปลา คลองแบบนี้นิ่งๆแบบนี้ปลาเยอะนะเพื่อนๆนะ ได้แล้วหนึ่งตัว ปลากด ปลากดเหยื่อ เหยื่อใช้ตับไก่นะคะเพื่อนๆเนาะปลากดเขาจะชอบ นะคะอันนี้ก็ได้มาอีกแล้วหนึ่งตัว ใช้ตับไก่นะคะ ปลาอื่นก็ไม่กินนะเพื่อนๆนะถ้าอย่างปลาหมอก็กินไส้เดือน ถ้าอย่างปลากด ก็จะกินตับไก่นะคะ นะได้แล้วหนึ่งตัวนะคะเพื่อนๆนะดูนะคะ อ้าวลุ้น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  ตกเบ็ดตกเบ็ดลุ้นลุ้นลุ้น
มาไปก็บอก อ่ะไหนนี่ดู
ดูนะคะดูบรรยากาศ บรรยากาศยามเย็น
นี่ดิ
เรามาชมการตกเบ็ดกัน ไหนลองมาดูดิได้เยอะไหมโอ้ได้ปลาอะไรบ้าง
แม่นี่ไหมนี่
นี่ปลากดก็ได้ ปลาตะเพียน เหยื่อเจ้านี้ใช้กุ้งนะคะ ใช้กุ้ง ตะกี้อีกเจ้าหนึ่ง ใช้ตับไก่ กุ้งกับตับไก่นะลองดูนะคะ ดูแล้วปลากดคงจะชอบตับไก่มากกว่า โชคดีหมานใครหมานมันนะคะเพื่อนๆการหาปลาไม่ใช่ว่าจะหาได้ทุกคน นะวันนี้พี่กันตรีพาเพื่อนๆมาชม การหาปลาการตกเบ็ดนะคะมาดูบรรยากาศคลองที่บ้านพี่กันตรีเนาะ ดูบรรยากาศสองฝั่งคลอง บรรยากาศยามเย็นนะคะ มาชมนะคะ สองฝั่งน้ำ ตะวันส่องตา เหยื่อปลาก็มีละโอ้โห โอ้ยเลยได้มาแล้ว สุดยอดเลย สุดยอดเลยเดี๋ยวดูหน่อยสิ ปลากดปลากด อันนี้เป็นเหยื่อ อ่าเขาเรียกเหยื่อ ตับไก่นะคะได้ปลากดนะเพื่อนๆปลา ตับไก่ปลากดจะชอบนะคะ